สวัสดีครับ พบกับครูหมองละเอียด วันนี้ ผมจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่อง การนำไอคอนของแอปของ Google แอปนะครับ เอาออกมาไว้ที่หน้า Desktop ทั้งนั้นทั้งนี้เพื่อให้ สะดวกต่อการนำไปใช้ นะครับ ไม่ต้องไปเปิด ที่แอปของ Google โดยเอามาเป็นทางลัดไว้ที่หน้า Desktop นะครับ มีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนั้นไปดูได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ให้ มาเปิดที่ icon ของ Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Google นะครับ พอดี ผมลงชื่อเขาใช้อยู่ในบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีที่ ปุ่ม แอปของ Google นะครับ โดยที่ คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เราอยากได้ แอปตัวไหนนะครับ ก็ขอให้ เราคลิกเข้าไปเปิดไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะลองเอา Google Sheet นะครับ ไปไว้ก็คลิกที่ Google Sheet ไปก่อนนะครับ Google Sheet ก็จะมาเปิด ที่ลิงก์นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้ให้สังเกตลิงก์จะเป็น Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วให้มาที่จุด 3 จุดนะครับ ซึ่งเป็นการตั้งค่าของ เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ก็ให้มาที่ เครื่องมือ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับดาว แถบขึ้นมาทางด้านนี้ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ขอให้ไปที่ สร้างทางลัดนะครับ ตรงแถบที่2นี้ครับ คลิกเข้าไปที่ ตรงนี้ก็จะมีชื่อบอก แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็น รูปชีตไว้ แล้วก็ สร้างทางลัดไหม drop down ตัวนี้ก็จะถามเรานะครับ ไม่ใช่ dropdown นะครับ โทษที ชาร์ตที่ขึ้นมาบริเวณนี้ก็จะถามเราว่าจะสร้างไหมเราก็คลิกต่อคำว่าสร้าง เสร็จแล้วเราก็ ลองย่อไว้ก่อนนะครับ แล้วกลับไปดูที่หน้า Desktop ของเรานะครับ ก็จะมี icon ชีตอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้เอาทั้ง YouTube ทั้ง Mail นะครับ Gmail Google Photo นะครับ แล้วก็ Google Drive นะครับมาเก็บไว้ที่หน้า Desktop เพื่อสะดวกและง่ายต่อการที่จะเปิดขึ้นมาใช้นะครับ ซึ่งบางครั้งก็ถ้าหากว่าเรายังไม่เคยเอา แอปเหล่านี้ออกมาไว้ที่หน้า Desktop ก็จะงง เล็กน้อยนะครับว่าจะเอามาวิธีไหน เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น Windows 10 ที่ตรงนี้นะครับ วิธีที่จะเอาแอปที่อยู่แถวนี้นะครับ ไปไว้ก็ ประมาณว่า ให้เปิดมาที่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้ผมจะเอา Adobe Reader 8 นะครับ ไปไว้ก็ คลิกตรงนี้คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ drag ออกไป แล้วก็เอามาวางเลยนะครับ เอามาวางเป็น สร้างทางลัดขึ้นไว้นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแอปของ Google ที่อยู่ใน แอปของ Google ที่ เว็บไซต์ของ Google แล้วนะครับ จะใช้วิธีนี้จะไม่ได้ผลนะครับ จะต้องใช้วิธีต้องเปิดขึ้นมาก่อน เหมือนกับที่ผม ได้ แชร์ไปเมื่อกี้นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็คงจะ พบกันแค่นี้ก่อนเพื่อกันลืมนะครับ ผมก็จะแชร์ขึ้นไว้ นะครับ สวัสดีครับ